สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming Channel นะครับเราอยู่กับ PUBG Lite นะครับ PUBG PC นะ ดูครับเรามาทีมสุ่มนะ แล้วมันสุ่มให้เรามาแค่2คนนะครับ แต่2คนนี่สู้ตายนะ ผมบอกเลย เราจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับ เพื่อนมีรถแล้วครับ รีบวิ่งไปขึ้นรถดีกว่านะ เพราะวงอยู่ไกลโคตรๆนะครับ โอ้ เฮ้ยแล้วผมทำไมมีปัญหากับรถตลอดเลยวะเนี่ยฮะ เฮ้ยมีรถมาครับ เฮ้ย เฮ้ย เข้ามาแล้ว โอ้โห ตกใจหมดครับ นั่งอยู่บนรถครับนั่งอยู่บนรถ อุ้ยโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว ตายตัวนี้ก่อนครับ ยิงเราใหญ่ครับ โอเคครับ ฮิวก่อนนะ หลบก่อนครับ เดี๋ยวเพื่อนเรามาช่วยนะ ฟังเสียงแล้วไม่น่าจะมีแค่คนเดียวนะครับ นั่นเห็นไหมวิ่งมาช่วยกันละ วิ่งมาชุบเพื่อนเหรอวิ่งมาชุบเพื่อนเหรอ เรียบร้อยครับเราหนีไปหาเพื่อนเลยครับ อยู่ตรงนั้นนี่แบบ โหระเบิดครับระเบิด โดนแน่มึง มีอีกไหมครับอ้อมมาครับ โอ้โหครับเพื่อนเราเก็บไปแล้วครับ แล้วดูปืนเรานะ เฮ้ย ยืนอยู่นี่ครับยืนอยู่นี่ครับ เมาส์จะแกว่งอะไรขนาดนั้น เฮ้ยทำไมยิงไม่ตายวะเฮ้ย โอ้โหสงสัยเน็ตเรามีปัญหาอีกแล้วครับ เหมือนเน็ตจะไม่โหลดนะ เวรกรรมจริงๆ เน็ตมือถือนะครับ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยทำไมไม่ตายวะ ปืนนี่ไม่ค่อยแรงเลยครับ SKS เนี่ย บนเนินน่าจะมีเยอะครับยิงกันใหญ่เลยนะแล้ววงก็ค่อยๆแหบมาแล้วนะครับ นั่น ต้องโดนสักนัดหนึ่งแล้ววะ ไม่โดนเลยเหรอ โอเคครับวิ่งเข้ามาหาเราแล้ววิ่งมาหาเราครับยิงไล่มันออกไปครับ กลับไปหาเพื่อนแกเลยไปหาโซนนู่น ปืนกลยิงดีกว่าครับ เพื่อนเรายิงได้นะ แต่เรายิงไม่โดนเลยครับ เอ้ยหรือว่าปืนมันระยะมันไม่ถึงครับเห็นไหม เรายิงแล้วมันแบบ ควันมันออกอีกที่นึงอ่ะ ผมว่า ใช้ SKS เหมือนเดิมแล้วครับ โอเควิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้ว อ๋อกระสุนมันจะไปช้าครับเราต้องยิงดักนะเห็นขาวๆไหมครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม นี่โดนแล้วครับ นี่โดนแล้วครับ มันต้องยิงดักครับเพราะว่ากระสุนมันวิ่งช้านะเห็นขาวๆที่พุ่งไปมา พอใช้เป็นแล้วครับเริ่มใช้เป็นแล้วนะ วงแหบละมึงตายกันแน่ มึงรู้ไหมว่าวงมันรุนแรงขนาดไหน ยิงต้อนไว้ครับอย่าให้มันเข้ามาได้ง่ายๆนะ เดี๋ยวมันก็ตายเองครับ เอ้ามันมีรถครับ มันวิ่งไปหารถนะ นั่นไงเห็นไหมคนนั้นขับรถออกมาแล้วเฮ้ย สวยแล้วครับ วงจะแหบเราแทนครับ ลืมดูครับว่าเราก็อยู่นอกวงครับ เพื่อนเราเร็วมากแล้วไปนู่นแล้ว โหข้างหน้าก็มีดักอีกครับ สวยแล้วครับเรา อุ้ย แย่แล้วครับ ยาเยอะก็ไม่มีนะ โอ้ ความหวังของเราครับ1-3นะ หวังว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะอยู่คนละทีมกันนะครับ เบอร์หนึ่งนายต้องทำให้ได้ สู้เขาฮิตาชิ อยู่บนเนินครับ นั่นโดนแล้วเปิดเผยตำแหน่งตัวเองครับ โอเคครับอย่างนี้แสดงว่า อยู่คนละทีมกันแน่นอนนะเรามีโอกาสได้แชมป์นะครับ ความหวังอยู่ที่เบอร์หนึ่งนะ ตอนมันออกไปหากันครับ โอ้โหเบอร์หนึ่งนี่เข้าวงอย่างเร็วครับ ไม่มีพลาดเลยนะคือ วงขยับปั๊บมาปั๊บเลยนะครับ ผมว่าอยู่บนดอยหมดอ่ะ อีกสองคนอ่ะ น่ะเห็นไหมยิงกันเองแล้วครับ สบายเราแล้วครับนั่นไปแล้วหนึ่งครับ เนี่ยดูครับเบอร์หนึ่งเข้าวงเร็วมากนะ โอ้โหสุดยอดเลยครับ แชมป์แน่ๆครับอย่างนี้คือยิงต้อนไว้นี่เดี๋ยววงก็แหบตายครับ บาเรียเข้มขนาดนี้นะ อุ๊ย อ้าวสวยแล้วครับ อ้าวอยู่ตรงใกล้ๆนี่เองครับ ดูครับชนะจริงๆด้วยครับโอ้มา2คนนะ ฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ